แล้วก็มีหลายต่อหลายครั้งด้วยนะคะ ที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้สึกตัวว่ายังฝันอยู่ค่ะ หรือว่าควบคุมความฝันได้ รู้สึกว่าเรากำลังมีอารมณ์ร่วมกับความฝัน ภาวะนี้เรียกว่า Lucid Dream ค่ะ Lucid Dream นะคะ เป็นการฝันที่เรารู้สึกตัวว่าฝันค่ะ เราก็จะมีอารมณ์ร่วมกับความฝันนะคะ ได้ยินเสียง รับรู้ถึงกลิ่นค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราฝันว่าตัวเองร้องไห้ใช่ไหมคะ ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองเนี่ยร้องไห้อยู่จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในประสบการณ์ของภาวะ Lucid Dream นั่นเองค่ะ ซึ่ง Lucid Dream นี้นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะหลับลึกมากที่สุดค่ะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบฝันซ้อนฝันด้วยนะคะ ก็คือรู้สึกว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ แต่พอตื่นมาก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังอยู่ในความฝันอีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ของภาวะ Lucid Dream นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยลินคอล์นด้วยค่ะ ที่บอกเอาไว้ว่าการฝันแบบรู้ตัวบ่อยๆนะคะ จะช่วยให้สมองของเราเนี่ยได้ฝึกทักษะการทำความเข้าใจ แล้วก็ทักษะการแก้ปัญหาได้ดีกว่าตอนที่เราตื่นนอนด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่อง TNN Originals ค่ะ แล้วก็ TNN Health นะคะ ในทุกช่องทางออนไลน์ค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับการค้นพบทางการแพทย์นะคะ หรือว่าเรื่องราวสุขภาพเชิงประวัติศาสตร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ